หน้ากระโปรงเหรอ ลงได้ไหม จะขับรถกลับบ้านแล้ว ลงได้ไหม ลงมา เร็ว จะขับรถกลับบ้าน ฉันยังไงกับหมาดีอะ เธอ เธอขึ้นไปนอนได้ไงเนี่ย เธอปีนขึ้นไปยังไงเนี่ย ปีนจากหน้ากระโปรงเหรอ ลงได้ไหม จะขับรถกลับบ้านแล้ว ลงได้ไหม ลงมา เร็ว จะขับรถกลับบ้านแล้ว ลงมาสิ เออ เป็นสองคันผู้โชคดี เฮ้ย เธอลงมา ลงมาเร็ว แล้วจะขึ้นรถยังไงเนี่ย ลงมา มาเร็ว เธอลงมา